จังไรจังมาใส่สีนี่บัน
มันสิคือไอ้ปอนท่านว่า
โอ้ไอ้หนุ่มเวทขาวก็มาครับบันนี่ <laughs> พ่นสียางไว้เมื่อคืนนี่ว่าซั่น สิพากันไปทางใดกันเนาะนี่ ปลายทางกุดข้าวปุ้นมาครับโอ้โหว่าหน้างานจักสิเป็นจังไดจานใหญ่เมาไว้แล้วว่าซั่น ตีปลาครับตีปลา โอ้ที่แรกสีเขียวหวานน้องเห็ดสีขาว
มันสิคือไอ้ปอนท่านว่า
สีเขียวตัวมันงามเนาะ มันสีคือเขียวเขียวแก่
ก็บ่ฮู้รถมันเหลือ ค่ารถเกี่ยวน่ะมันก็บ่เทือนรถโอ้ยมันเอาเนี่ย
เท่าไหร่ ไปครับบานนี่ นัดกัน6 โมงเช้า8 โมงแล้วว่าในหอดอยู่ ฟ้าไกลรถดันก็มาครับงานนี่ อยู่เอารถไถยามลงหางมันสั่นเตือนเป็นต้องกระบอกเสือยกอยู่ไว้
คัดบ่
ฮะ
มันคัดบ่
เออมันดังทัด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 มันเด้งขึ้นไหม กระบอกห่วงสองขางเลย เกี่ยวบ่ เปลี่ยนน้ำยางสั่น นี่ดาบมันบ่
ครับ
ถอดทิมมาแล้วเนาะดาบ
ก็บอกหัวมัน บ่เกี่ยวกับตอนลงนะ
นี่ครับ มันขึ้นในร่างรถกระยางหัวได้ดอกกลางหนึ่งไปห่อน้ำเพิ่มนี่มันแดงกันไหมเคยเห็นว่าน้ำเพิ่ม น้ำมันเพิ่มนั่น
เครือใหม่เป็นเครืออันบ่
แม่นโอ้ยเจ็บแผล จังไรยังวะ มาหอดจอดถึงแล้วครับผม หลายขั้นขนาดครับรถวันจะมาประกวดกัน พี่ รถปลาไก่ก็จะมีขั้นหนึ่งครับ ทีมงานปลาแปน ปลาอย่างเดียว เจ้าคนติดตัวไปใช้ทำไมนี่ จานใหญ่ก็ได้ <laughs> โอ้ยเขายังเขียวอยู่พี่น้อง ไม่ว่าพ่อเกี่ยวของงานรถไถเพิ่นมีอีกล่ะ แน่นอนหลาย นี่มีหอดรถน้ำมันครับ รถน้ำมันทีกุดข้าวปุ้นบริการถึงที่4 คันครับผม เอ็ดคักเอ็ดแน่ไร เอ้ย มันจะไปไถภูเขาลงกระโดดรถหลายหลาย สีส้มล้วนๆ
เด็กๆคันนอดเอา
มาหอดจอดถึงครับพี่น้อง โอ้คือหกแน่อยู่แต่ละเนาะ หกกกศาสตร์ครับ หกกกศาสตร์ เทิงหกเทิงสีลมมาจากแล้วนี่ โอ้ ลมมาออกมา
อิหยังอยู่ อิหยังกันโทรศัพท์บ่อยู่
อ๋อเขาหาเงินน้ำจังสีเนาะ
บ่
มันหนามันมาคือหกเนี่ยเนาะโอ้โหเนี่ยดอกอีลีนละวะหก
ก็สิว่าป้าบ่พอคันเปลี่ยนเขาก็ว่าเดินหันตัว
เขาคือบอกเนี่ยเขากินเราเขาไปคือบอกว่าเขาโหแต่ละบาทเลย
จังได๋คือจมเลยเฮ้ย
กินเราคือบอกว่าเขาโหเลย
ตัวนี้เพิ่นว่าสิเอา นี่ตัวนี้เพิ่นว่าอยากเฮ็ดเป็นกองหนึงอยู่นี่แต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นเดือนกันที่ม่วนนั่นเฮ็ดจังได๋ก็ได้
เริ่มทำการแสดงครับผม พร้อมแล้วไหม
พร้อมพร้อม
โอ้ยคน เอาต้นนี้ก็ได้ดิ ไอ้นมเวทแหล่ได้ห่างๆไว้นำมาใส่ เฮ็ดมองไรละบานเดี๋ยวสิเฮ็ดมองเฮ็ด
เฮ็ดตัวตัวนี้ให้เขาเจ้าเฮ็ดแล้ว
ฮะ
ไปเฮ็ดตัวนี้ให้มันเดียวไก่ทั้งไตก็ต้องทั้งใจเด้อหมองเดิน
แหวกกลางลงไปซะก่อนบ่
เวียกลางไปซะก่อนวางแห้งแล้วล่ะบ่แม่นเฮาก็เฮ็ดได้
ขี้ขานบ่ ว้า ซักอยู่ ว้า เรามาดึงขึ้นนะ โอ้ยดอก ได้ว่าเกือบ ขาด หัวนั่นก็ล่มอย่างนี้เนี่ย
ห้อยไม่เป็น รวมแล้ว แต่ก่อนยางที่ซื้อยังลม
ไปทำการมาวัน สูบล้างอ่างแล้ว
มันต้องอยู่ทั้งผีลงไปก่อนเนาะมันถอยขึ้นมาเอาตัวนี้ลงไปใกล้กว่าแต่เขาอยู่อาร์ตมาเลยเอาไปมาพอไปเลย
อ๋อยังเอาเจาะ
เออ คันหนึ่งอยู่ลงมาคันหนึ่งคันออกไป เออ แต่ที่มาตุ่มไปหนูว่าจะปลาไก่บ้านนี่โอ้บ่แล้ว บ่เห็นมองเลี้ยวเห็นไหม เออบ่เห็นมองเลี้ยวเห็นไหม
ถอยมาถอยมา ต้องถอยได้มา
เอาสองอันมา
มึงไปล้างรถไปไหน หลากน้ำมันมามันเขิน
ฮะ บ่กันถอยหลังดึงมันบ่มีแห้งในรถไถมันต้องดึงเอาทั้งหลังดึง
แม่น
ทั้งหน้าบ่มีแห้งหรอก
วะ วันนั้นนะว่าเพิ่นมาหลากขืน
เออ
มันก็ไปไกลแล้ว
ฮะ
ล่มหมด เย็ก เอามาจู่กันไป
นั่นสวยงามเลย โอ้โหโอ้โห
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วแบตสิวัดเข้ามา ไปได้แล้ว โอ้ยแห้งกูมูได้แล้ว เติมน้ำมันปั๊มกูได้วะ
เอาละครับ
เฮ็ดเข้าไปป๋า เฮ็ดเข้าไป น่ะ
น้ำมันมาแต่ม่วงมันแห้งอยู่เด้ โอ้ยเสียวรถก็ดีรัด
พี่จุ่มอยู่ว่ะเอ้า
เฮ้ยโอ้ยไปพี่ไปอีก
อ๋อ
อ้าวม่วงแล้ว
โอ้
เอาของนะครับ
เอา
ปั่นพี่ปั่นลงพี่ ปั่นลง เอ้ย โอ้ว่าลงดอกเนาะมันเป็นน้ำอยู่คือ
แม่น อยู่ทั้งพุ่นก็เป็นแนวอยู่ได้
รุดปั๊บเลยได้บ้านมันขาด
รู้บับเลยอ่ะ
จอดปั๊บนี่ลงนะ
อ้าวนั่นน่ะก็อยู่พุ่นมา
เอาใส่หัวกันใส่หัวเจ้าของเอา
ตำใส่กันเด้อเอ อ เสียงจริงกันอยู่ว่ะอ้าว หมุนอย่างเดียวเว้ย โอ้ มันลมทับคอเลย เอา ไม่ทั้งหนึ่งหั่น โอ้ยอย่ามาใหม่ที่รถเอารถไปเมื่อเนี่ยนะ